อันนี้น้องเสกอุ้ยบ่ดังบ่ดังละบ่ดัง
เสกกันน้องฟ้าเอา
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะคดิฉันหมอลำเพชราประทายขามแก่นจงอ่างร่างสอดแจ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิไปเบิ่งยูทูบเบอร์ทายกัน โพดแล้วคุณ จะว่าช่องใดแน่พี่น้องเอ้ย
ดังระเบิดระเบิดอะไร
คุณคือคืนครับ อันนี้ใครคะนี่
แบงค์ครับ
พระเอกหนุ่มมาแรงแบงค์ธินากร
อย่าสิซูมหลายน้ำแตก
มันไม่แตก มันไม่ห้าว
มันหนาวเนาะ
สิพาไปเบิ่งพี่น้อง ช่องใดแน่นี่ พี่น้องเอ้ยยูทูบเบอร์เพิ่นทายกัน นี่ช่องหนึ่ง
ช่องนี้โทรศัพท์บ้านแล้ว
อันนี้ช่องคลอด Channel ครับ
ช่องคลอดบ้าน
นี่อีกช่องหนึ่งบัดนี้
อันนี้ช่อง
โอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ยนี่อีกช่องหนึ่งบัดนี้
โอกาสดังมีรีบหลี
เออ
มาเด็ดขาตั้งกูหักมา
ช่องไปทอง Channel แมวโพงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าดัง
โอกาสดังรีบหลีเต็มทนแล้ว
สวัสดีพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดแอปอันไล่สดอันนึงไปออกน้ำอันนึง
เก่งเก่งมานี่เก่งอยากดัง
อันนี้ช่องกำนันแพร่เดเดเด
มาแม่เก่ง
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีช่องจงอาง
เธอถ่ายไล่นั่นสิที่เธอ
แมน
มันจังเห็นเจ้าของคนเหรอ อันนี้น้องเก่ง
ช่องนี้คือซาแถว
ช่องนี้บ่ท่านมี
บ่ท่านมีหยังนี่
บ่ท่านมีโทรศัพท์อยู่
เอาใส่แต่เมียคือซาแท้
พูดให้เขาเบิ่งให้อยู่
โอ้ นี่อีกช่องหนึงมาดี เกตุนโคขุนพ้นย่างค่ำค่ะ
ก็จะดังมาหาแม่แน่
เอานี่ช่องนี้คือว่าเปิดแม่ เปิดใช่ไหมแม่เปิดใช่ไหมแม่ อันนี้คุณแม่พัชราค่ะ ช่องคุณแม่พัชราค่ะ
มันดังมึงต้องโอบ
ใส่ว่าหนึ่งหันนี่เห็นช่องอัน
นั่
นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
มึงแม่กำปั่นมาจะโดนมึงรีบหลีเต็มทนแล้ว
แพ้จะดังมั้เนี่ย บ่ดังแบมบ่ดังหรอก
พี่น้องช่องหนึง
ถือตัวก๋วยเตี๋ยวไก่
เอาป้านางเอ็มมากินโดนให้เถอะ
ข้าจะเว่า สวัสดีค่ะ ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวห้องกันได้บ้าเบิร์ดเลยนะสี่รุ่น
เหมือตัว กินเนาะไม่ได้ดม ใส่เกกิน
ก็กินอยู่แตะบ้านกล่องกับมาดูแล้วกัน ฟังมันผู้นี้
เออกระทั่งกินทั้งอันทั้งกล้องนั่นละ นี่ช่องหนึ่งพี่น้องโพดแล้วยูทูบเบอร์แต่ละช่อง
ค่ะช่องพี่จงอาง
อันนี้
ค่ะมามีตื่นแล้ว
ช่องมามีค่ะได้ยินค่ะว่าเมื่อคืนนี้มามีเปิดอันโรงน้ำชาบอก
ใช่
ทำไมหนูไม่ได้มาร่วม
หนูไม่มา
โอ้ย
เปิดโรงน้ำชาว่าอากาศร้อนลูกเราต้องจิบน้ำชาไงคะ
มีผู้ชายเยอะไหม
ผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเยอะดูกระเทย
ผู้ชายทั้งนั้น
โอ้เสียดายจังเลย
ผู้ชายเยอะ
ผู้ชายช่างไฟเหรอ
ช่างไฟตากล้อง เออ เยอะแยะมาก
มามา
หนูต้องเข้าไปแล้วล่ะ
ทำไมถึงทำกับหนูได้
หนูพลาด
อุ้ย
พัดมาก
ตอนนี้จะเปิดอีกไหม
เปิดสิคะบอกอากาศมีอากาศ11
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนสนับสนุน
ถูกต้องได้เลย
เพราะว่าหนูจะไปหาผู้ชายลงน้ำชาตอนเย็น หนูจะมากินแถวแถวลงน้ำชาของหมอนี้
โอเคจ้าจ้าพี่น้องค่ะเออเดี๋ยวเอาไว้สมีก้อนกระจันให้มามีอันซ้อมก็ได้จ้าเด้อนะคะซ้อมก่อนนะ
สาวสวยลงน้ำชาค่ะ
ค่ะรักทุกคนค่ะ
คุณเจ้าของโรงน้ำชาพี่น้อง
อันนี้สุดเตียนโอ้ตายตายขอโทษค่ะสุดเตียนนางเอกว่าหยอกมาบอกไปนะพี่น้องที่มันมีใส่อย่างนี้วันนี้ เออนี่คุณน่ะคุณน่ะเป็นเชดแล้วก็โทษนะจ้าคุณน่ะทุ่งท่าคุณน่ะค่ะค่ะค่ะ
หลายค่ะพี่น้องเอ้ยนั่น นั่นเปิดแล้วบานนี้เปิดแล้วบานนี้
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบานนี้เปิดช่องแล้วบานนี้
เปิดแล้ว
เออ เปิดแล้วบานนี้ช่องคุณแม่พัชราบานนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีสองคนนะคะ
นั่นเปิดแล้ว นั่นมาแล้วค่ะ เหลือผู้ใดอีกบานนี้นี่เดนี่เดพี่โบดีเด
ถ่ายคืนนั่ง
เอาเปิดให้แม่วะเออยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะมาค่ะ
โพดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องอะไรคะ
อันนี้อันช่องเมียหัวหน้าค่ะ
ช่องเมียหัวหนาอันนี้ช่อง
ช่องแม่พัชรา
อันนี้ช่องแม่พัชราค่ะช่องแม่ดัดแดกคือเสือสาแถวเฮ้อ
แม่ดักแด้เอาโทรศัพท์ให้เขาเห็นแต่
โอ้ยแม่ดักแดนี่อันโทรศัพท์รุ่น3หยุม10บ่
เออ
โอ้
ให้เขาเปลี่ยนให้อยู่
โอ้ยเนาะ
แรกเขา
มีใหม่แต่บ่มีอันกล้องถ่ายเอาเฮ็ดจังได๋นี่เอา
เรารอโทรศัพท์อยู่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่อันนี้แม่
ให้เขาไปสั่งรายได้ให้วันใดอยู่หุ่น
โอ้เอารายได้อีหยังป่า
ยูทูบเด้
เอาบ่ทันสร้างเทื่อบ่
สั่งว่าเป็นให้เขาเฮ็ดให้อยู่
โอ้
เราเร็วรอโทรศัพท์
เพิ่นสิพาไปเบิ่ง
แบมแม่พวกมาดังมาดังมาดังไฟดาวได้ตีแอร์ไม่ดังของแม่
สิพาไปเบิ่งทางพุ่นพระเอกหน้าชาแลมค่ะ
อันนี้มาหาเมไฟ
สวัสดีค่ะ เอาอันนี้อีหยังนี่ชนกลุ่มน้อยบ่นี่
สวัสดีครับ ซ่องยังนี่
ช่องคลอด
โอ้ย ต้องขอดปะนะ
อันนี้บรรดาสามีนะคะ
โอ้ยเลี้ยวเป็นตะบะเห็นหายต้องขอด
บรรดาสามี ครับ คือพ่อกับลูกเนาะ
จะเป็นพ่อติ
เอากับกูสิกูตัวเป็นพ่อเนาะ เจเขาเป็นพ่อกูอยู่ติ มึงมาเฝ้าเขาบ่นี่
มาเฝ้าหยัง
พี่น้อง เบิ่งมาเฝ้าแล้วบ่นี่
อันนี้
ล่าสุด โอ้ย กูว่าแล้ววะ เดี๋ยวก็ให้อีก พี่น้องเอ้ย พี่เบิ่ง เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็สิ